อยากจะขอฝากนะคะ กับทุกคน ที่ประมาทนะคะ คือถ้าใคร มีอาการนะคะ คิดว่าเป็น แค่ 20% ก็ตรวจ ATK เลยค่ะ คุณไปตรวจ PCR เลยเพื่อให้มั่นใจ เพราะว่าถ้าคุณเป็นแล้วคุณมาแพร่เชื้อให้คนอื่น แล้วคนอื่นเป็นแล้วมันหนักแบบนี้ มันไม่ดีต่อคนอื่น แล้วถ้าการแพร่เชื้อนี้มันไปส่งผลถึงคนที่เขามีโรคประจำตัว แล้วเขาเกิดเสียชีวิตหรืออะไร หรือเขาเป็นหนัก คุณจะไม่สามารถรับผิดชอบชีวิตเขาได้ แม่ขอมาเฝ้าได้ไหม แบบแม่ติดก็ได้ ไม่เป็นไร แม่อยากมาเฝ้าอะไรเงี้ย ความรักของแม่ที่ เขาเป็นห่วงแม่มาว่าเขาไม่ได้คุยกับเราเลย แล้วพอเขาได้คุยใช่ไหม แม่มีปัญหาโรคปอด เขาจะไม่ควรเป็นโควิด แล้วพอแม่โทรแม่เขาก็บอกว่า แม่ขอมาเฝ้าได้ไหม แบบแม่ติดก็ได้ ไม่เป็นไร แม่อยากมาเฝ้าอะไรเงี้ย บอกเลยทุกคนอย่าเป็นเลยนะโควิดว่ะ มันรุนแรงมาก คนที่เป็นแล้วไม่รุนแรงอะโชคดีมากนะคะ แต่คนที่เป็นแล้วรุนแรงแบบนี้ มันแย่มากๆ แบบมันไม่อยากเป็นอีกแล้วเลย แล้วไม่อยากให้คนรอบข้างเป็นสักคนเลย แล้วหมิงอยากจะขอฝากนะคะ กับทุกคน ที่ประมาทนะคะ คือถ้าใคร มีอาการนะคะ คิดว่าเป็น แค่ 20% ก็ตรวจ ATK เลยค่ะ คุณไปตรวจ PCR เลยเพื่อให้มั่นใจ เพราะว่าถ้าคุณเป็นแล้วคุณมาแพร่เชื้อให้คนอื่น แล้วคนอื่นเป็นแล้วมันหนักแบบนี้ มันไม่ดีต่อคนอื่น แล้วถ้าการแพร่เชื้อนี้มันไปส่งผลถึงคนที่เขามีโรคประจำตัว แล้วเขาเกิดเสียชีวิตหรืออะไร หรือเขาเป็นหนัก คุณจะไม่สามารถรับผิดชอบชีวิตเขาได้ อันนี้หมิงว่าพอหมิงเป็นปุ๊บเนี่ย เมื่อก่อนเรามองเป็นเรื่องไกลตัวนะคะ เพราะเราไม่เคยเป็น แต่วันนี้มันใกล้ตัว มันเป็นกับตัวเองแล้วมันทำให้เห็นอะไรหลายอย่าง หมิงว่ามันเป็นโลกของ สังคมที่ต้องช่วยกันจริงๆค่ะ มันไม่ใช่โลกของคนใดคนหนึ่งนะคะ อันนี้มันต้องเป็นโลกที่สังคมต้องรับผิดชอบร่วมกันนะคะ ยิ่งทุกวันนี้ประเทศเปิดแล้ว ยิ่งทุกวันนี้ร้านอาหารต่างๆนะคะ เราควรจะป้องกันตัวเองให้มากที่สุด แต่ยิ่งไปกว่านั้นถึงแม้ว่าเราจะฉีดวัคซีนหลายเข็มแล้วก็ตาม หมิงว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือการใส่หน้ากากค่ะ และหลีกเลี่ยงการไปที่ชุมชนคนเยอะๆนะคะ การใส่หน้ากากเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ไม่ควรใช้ของร่วมกับใคร ไม่ควรจะ ไปหยิบจับของใครที่ใครเขาใช้เอาไว้ เราต้องรักตัวเราเองก่อนนะคะ เพราะวันไหนถ้าเราไม่รักตัวเอง วันที่เราเป็นขึ้นมา คุณหมออาจจะยังช่วยได้ ในวันที่ทันท่วงที แต่ถ้าไม่ทันท่วงที ก็จะไม่มีใครช่วยเราได้เลยนะคะ และการเป็นครั้งนี้ที่หมิงบอกรุนแรงคือ หมิงได้รับฟาวิไปนะคะ ตั้งแต่วันแรกได้รับจากสถาบันประสาทวิทยา ขอบคุณท่านผอ.กับพี่หน่อยมากๆ อันนี้ซึ้งใจมากจริงๆ คือ สถาบันประสาท รีบส่งยามาให้ แล้วก็ติดตามอาการตลอดนะคะ แล้วก็ขณะตอนหมิงเป็นแล้วหมิงยังไม่ดีขึ้นหมิงก็เลยรีบไปตรวจ PCR เพราะว่าในบ้านหมิงมีคุณแม่ เป็นโรคปอดนะคะ ต้องรีบแยกตัว ก็เลยรีบหาโรงพยาบาล ก็ขอบคุณพี่พยาบาล ที่น่ารักทุกๆคนที่ให้กำลังใจตลอดเลยนะคะ แต่หมิงอยู่ไปได้2วันกว่านะคะ อาการไม่ดีขึ้นแย่ลง แล้วมีอยู่วันหนึ่ง มันเป็นหนักมากนะคะ เป็นแบบถึงขั้นมือจีบเกร็งไปทั้งตัว เพราะคอหมิงเนี่ยอักเสบมาก คือจริงๆ ถ้าหมิงไม่ได้สเตียรอยด์ หมิงจะไม่สามารถมาพูดกับทุกคนได้แบบนี้ เสียงหมิงไม่มีเลยค่ะ เสียงคือหายไปเลย แล้วก็ กลืนน้ำลายตัวเองค่ะ อาการที่เป็นหนักคือ กลืนน้ำลายตัวเองเข้าไปไม่ได้ บ้วนทิ้งตลอด คอเนี่ยแดง แล้วรู้สึกแบบว่ากินน้ำเข้าไปเนี่ยนะคะ ต้องบ้วนออกมาเป็นเสมหะออกตลอดเลย ตอนนั้นก็แบบไม่รู้ต้องทำยังไงแล้ว รู้สึกตัวเองจะตาย แบบทำอะไรก็ไม่ได้ ไข้ขึ้น39ตลอดเวลา จนสุดท้ายแบบ ก็ พอมันไม่ดีขึ้นใช่ไหมคะ หมิงก็ตัดสินใจค่ะ ย้ายมาตอนมีพี่สาวของเพื่อนนะคะ เป็นคุณหมอน่ารักมาก ถามเรื่องมาตั้งแต่โรงพยาบาลแล้วนะคะ ที่เดิม ก็เลยอยากจะมาให้พี่ดูแลนะคะ แต่หมิงเป็นแบบหนักนะคะ ทุกคน หมิงไม่ได้แบบเป็นผู้ป่วยสีเขียวแล้วไม่ต้องแอดมิดนะคะ หมิงเป็นเหตุจำเป็นที่ต้องแอดมิดนะคะ หมิงอาการหมิงมันสุดแล้วจริงๆค่ะ เพราะว่าเมื่อวานไข้ขึ้น39ตลอดตัวเกร็ง คือจะบอกอาการมันเป็นหนักมากจริงๆค่ะ คือที่ได้ยินเสียงหมิงเนี่ย เพราะว่าหมิงได้สเตียรอยด์นะคะ ไม่งั้นไม่มีเสียง แล้วคุณหมอที่เกี่ยวกับโรคเชื้อติดต่อเนี่ยบอกเลยว่าคอหมิงน่ากลัวมาก คืออ้าปากมาเนี่ย จะแดงก่ำแบบเหมือนเนื้อมันห้อยออกมาแบบบวม จับตรงเนี้ยแค่เนี้ยข้างนอกคือเจ็บมาก เจ็บไปหมดนะคะ แล้วก็ รู้สึก พูดแล้วเหนื่อยด้วยค่ะ ไข้สูง 39 ตลอดนะคะ มีโรคประจำตัวนะคะ ที่จะต้องให้คุณหมอ คอย ดูอย่างใกล้ชิดนะคะ ด้วยเรื่องของตับด้วยนะคะโรคของไทรอยด์นะคะ แล้วก็ พอหลังจากที่มิงได้รับสเตียรอยด์ ที่ทำให้มีเสียงขึ้นมาเนี่ย แล้วก็ทำให้คอมันดีขึ้นเนี่ย มันเป็นจริงๆมันเป็นขั้นสุดท้ายแล้วที่คุณหมอขอเลือกที่จะทำให้นะคะ เพราะมันไม่ดีต่อหลายๆอย่างเพราะมันจะไปกดภูมิเรา แต่มิงจำเป็นต้องใช้เพราะว่าอาการมิงหนักมาก แต่พอหลังจากได้สเตียรอยด์เนี่ยผลที่ตามมาคือ น้ำตาลพุ่งสูงมากนะคะตอนนี้น้ำตาลมิงไปถึง200กว่าแล้ว จนคุณหมอต้องมาฉีดอินซูลินหรือเปล่าคะไม่แน่ใจที่พุง ให้น้ำตาลลดนะคะตอนนี้ก็ต้องเฝ้าระวังหลายอย่างไม่ว่าเรื่องของน้ำตาลที่มันสูงขึ้นในตอนนี้ด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยมิงต้องเช็คเลือด ทุกวันเลยเนี่ย ช้ำไปหมดแล้วอย่างเงี้ย เป็นไปทั้งแขน คือให้ทุกอย่างจากสายน้ำเกลือนะคะเพราะว่าตอนนี้ยัง ทานอะไรไม่ค่อยได้แต่คุณหมออยากให้ทานมากเพราะว่า ไม่มีแรงเลยตอนนี้โพแทสเซียมต่ำมากนะคะ โพแทสเซียมต่ำเกลือแร่ไม่มีเลย เพราะว่ามันทานไม่ได้ทานแล้วมันเหมือนมันจะเจ็บ เจ็บไปหมดเลยอะค่ะคือ ยิ่งเมื่อวานเจอคุณหมอบอกเจอมันเป็นเม็ดแผลอยู่ข้างในคอ ซึ่งมันน่าจะเป็นเอฟเฟกต์ของคนที่เป็นโควิดไปแล้วแต่หมิงนั้นมาเป็นตอนนี้ ซึ่งคุณหมอเรียกชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้อะยาวมาก อันนี้ก็ต้องคอยสังเกตอีกที อันนี้คือที่มิงอยากจะมาพูดเนี่ย มิงแค่อยากจะบอกทุกคนนะคะเรื่องของโรคโควิด ไม่ได้เป็นโรคไกลตัวอีกแล้วนะคะ ใกล้มากๆมิงดีใจแทนทุกคนที่ยังไม่ติด แต่อย่าประมาทเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าประมาทปุ๊บพอเราพลาดไม่ใส่แมส ไม่ใช้แอลกอฮอล์มันติดง่ายมากๆนะคะ ยิ่งทุกวันนี้มันสามารถรวมกันในที่ที่ เยอะๆได้มันอันตรายมากจริงๆ แต่สิ่งสำคัญที่สุดมิงอยากฝากถึงคนที่ แต่พอคุณติดแล้วเนี่ย คนอื่นเขาติดต่อไปแล้วเขาเป็นหนักกว่าเนี่ย มิงว่าใครมันเจ็บแทนกันไม่ได้อะค่ะ มิงว่าการที่เรารักตัวเองด้วยแต่เราก็ต้องเป็นห่วงคนอื่นด้วยนะคะ อยากจะฝากถึงทุกๆคนจริงๆอย่าประมาทนะคะ อย่าคิดว่าตัวเองเป็นน้อยแล้วจะไม่สามารถแพร่เชื้อให้ใครได้ มิงคุยกับคุณหมอมาแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะติดแต่เป็นน้อยแต่เราก็เป็นคนที่แพร่เชื้อให้คนอื่นได้เช่นเดียวกันนะคะ หมิงยังไม่รู้เลยอาการหมิงจะเป็นหนักต่อไปแค่ไหน เพราะว่าสเตียรอยด์อยู่ได้ 24 ชั่วโมง หลังจากตรงนี้เดี๋ยวต้องลุ้นกันค่ะ เพราะว่าตอนเนี้ยพอจะจิบน้ำได้เพราะใส่สเตียรอยด์ แต่พอไม่ใส่สเตียรอยด์ไม่ได้เลยกึกต้องบ้วนน้ำลายออกตลอด ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดนะคะ อย่าได้เป็นกันเลยนะคะ